วันนี้เราจะพามาตะลุยตลาดแตก ตอนนี้ตลาดแตกแล้วจ้า
แตกมาก
มาเดี๋ยวจะพาดูทุกร้านเลย ร้านแรกเลยนะ มาไม่ได้คิดว่าจะมาอยู่ดีๆมาตั้งร้านขายดีเฉย อันนี้เขาล่ำลือว่าร้านนี้เขาล่ำลือว่ามันแป้งกรอบมาก เป็นอะไรนะคุณแม่เขาเรียกอะไรนะ
ชื่อเสียงล่ำลือ
นี่อะไรกุ้งทอดอะไรนะ
กุ้งแพ
กุ้งแพ คล้ายๆกับปลาดุก
กับปลาดุกฟู
ปลาดุก อันนี้เป็นกุ้งแพฟูนะคะ
ฟิลประมาณนั้น
โอ้ feel กุ้งแพ กุ้งแพฟู
วันนี้เขามีปลาหมึกแพด้วยนะ
ปลาหมึกแพก็มีน้ำจิ้มรสเด็ดเป้า
เด็ดมากค่ะ
อร่อยเป้า
อร่อยมากจ้า
เลิศลูกค้าแม่คอยดูนะ วิธีการทำแพของเขานะคะ ลูกค้ารอ 4-5 คนนะสวัสดีจ้า
กุ้งตัวใหญ่นะคะ
ว้า ยกุ้งทำไมมันตัวใหญ่อย่างนี้ เห็นเขาบอกล่ำลือกันว่ากรอบยันเปลือกกุ้งกรอบยันเปลือก
ใช่ของเขาเด็ด
โอ้นี่
นี่
ว่ากุ้งแพ มาร้านต่อไป
ฉัน love ร้านนี้
ทำไมนะร้านนี้เป็นยังไง
เป็นร้านที่หนู love ที่สุด
ร้านนี้เขาชื่อร้านอะไร
ร้านเฮียชาติค่ะ หมูทอดเฮียชาติ
หมูทอดเฮียชาติปกติขายอยู่หน้าร้านเจ๊เล้งวันนี้มาขายหน้าร้านเจ๊ตุ๊กแล้วขายดีมากแม่ แต่จริงๆแล้วอ่ะเขาบอกว่าอยากจะมีอาทอด อยากจะมีอาทอดและอาทอด อยากจะมีอาชีพแม่ค้าหมูทอด และขายดีเหมือนเฮียชาติเนี่ย
เอาแล้วไง
ให้ไปปรึกษาเฮียชาติได้เลย
อ๋อปรึกษาเฮียชาติเฮียชาติไม่ติด
มีแป้งผงอูมามิอ่ะสำหรับทอดหมูทอดไก่อ่ะสำหรับคนที่แบบจะไปทอดหมูทอดไก่ได้ด้วย ใครสนใจก็คือไปหาเฮียชาติได้
ใช่
เฮียชาติขายทุกวันไหม
มีจำหน่ายในร้านพี่ตุ๊กค่ะ
คือว่าจะสั่งซื้อจากร้านพี่ตุ๊กได้นะคะ
นี่ เขารักกัน
สั่งซื้อจากร้านพี่ตุ๊กก็ได้ มันจะเป็นผงหมักหมูทอดนะ แล้วก็มีผงหมักไก่ทอดนะ แล้วก็เฮียชาติเนี่ยแกบอกแกจะสอนให้ว่าทอดยังไง ไปฝึกงานกับร้านแกได้เลย อยากจะทำอาชีพหมูทอดไก่ทอด ตื่นมาเช้าหนึ่งคว้าเงินหมื่นเนี่ยขายหมูทอดไม่ผิดหวังเนี่ยแล้วแกขายดีมากนะอ้อมเนาะ
ขายดีมาก
ขายดีมากลองชิมหน่อยเดี๋ยวหยิบให้
อ่ะที่มาให้หน่อยค่ะ
ตรงนิ่งตรงนิ่งเอาค่ะเรียก
ตุ้งนิ่งตุ้งนิ่งอุ้ยแล้วร้อน
เป็นไงคะ คือหมูแกอร่อย3ชั้น
อร่อย
ลูกค้า3ชั้นไม่ต้องดาวไม่ต้องผ่อน ไม่ต้องดาวไม่ต้องผ่อน3ชั้น20 บาท25 บาทไง
โอเค ข้าวเหนียวเขานุ่มนะจ๊ะ
โอ้ข้าวเหนียวเขาดีเด้อ
คือข้าวเหนียวเขาอะปล่อยไว้ คือว่าตอนแรกหนูไลฟ์ใช่ไหม
ใช่
ประมาณ 2-3 ชั่วโมง ตอนแรกร้อนๆ ตอนนี้ไม่ร้อน แต่ไม่แข็งเลย มันนุ่ม
ไม่แข็งเลยนะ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 3ชั้นไม่ต้องผ่อนไม่ต้องดาว25 บาท
ฟิน
โอ้โห
คุณแม่ข้าวเหนียวเขาดีจริงๆนะ
โอ้แต่ข้าวเหนียวเขาดีจริง
ข้าวเหนียวเขาดีจริงๆพี่ต้องมาลอง
สนใจผงหมักหมูทอดผงหมักไก่ทอดก็มาในร้านพี่ตุ๊กขายส่งมีขายโอ้แล้วก็มาไปเรียนกับเฮียชาติแกได้เลย นี่ก็มืออาชีพขายหมูทอดเด้อ
ลีลาเขาเด็ดนะคะเวลาเขา
โอ้ยลีลาเขา ลีลาเขาเด็ดอยู่เด้อไปลูกค้าร้านต่อไปอ้อมพี่แค่จะสงสัยแล้วแหละว่าร้านนี้ขายเอาสังคมหรือขายเอากำไรอ่ะ
เขาขายเอาสังคมค่ะ
10 บาทขายเอาสังคมหรือขายเอากำไรก่อน10 บาทคุณแม่น้ำจิ้มรสเด็ดมีโบโลน่ามีไข่เค็มปูอัดมีไส้หมูมีไส้กุ้งขายดีมากวันนี้น่าจะวันนี้ไปกี่พันแล้ว 1,000 ตัวแล้วนะคะขายเอาสังคมก่อนตัวละ10 บาทแล้วน้ำจิ้มเขาเด็ดมากอ่ะ
ต้องโดนแล้วแหละแม่
ต้องโดนเอาอะไร
เอาทุกอย่างที่มี อันนี้โบโลน่า
แม่ 10 บาท
โบโลน่า
เอาอะไรอีกจ๊ะเอานี้เป้าปูอัดเป้า
เอาปูอัด
เฮ้ย
คือเน้นๆน่ะ
แล้วยังไงนะ
อร่อยมาก
และ10 บาท
10 บาท
10 บาทเอา
เอาเฮ้ย
ไอ้อ้อม 2 ตัวพอแล้ว
เนี่ยจริงๆแค่นี้ก็อิ่มแล้วอ่ะ 20 บาทก็อิ่มแล้วอ่ะ
20 บาทพอแล้วไส้
อยากกินจุ้ง
อ่ะจุ้งจุ้งจุ้ง
เอาจุ้งแต่ใหญ่ๆโอ้โหย
อ่ะเดี๋ยวแถมจุ้งตัวเล็กให้ตัวหนึ่งนี่แถมจุ้ง
น่ะ อ่ะ
ไป
คุณพี่ร้านน้ำชิมค่ะ
30ร้านน้ำจิ้มค่ะ
ร้านอะไรฮะ
กินฟรีค่ะ
เวลาหิวๆก็อย่างนี้แหละ
เขาเรียกว่าอะไรนะตลกแดก <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
เวลาหิวๆก็ทำเป็นถือกล้องเดินถ่ายไป
อะไร
แม่
จ้ะ
แม่อีทอะไร
แม่ไม่อีทลูกแม่อีทไม่ไหวละลูก
แม่อีทกุ้ง
ให้หนูอีทละลูก
เอาอุ้ยกุ้งตัวเต็มเต็ม
อีทเยอะๆจะได้โตไวๆนะลูกนะ
อืมอู้
แล้วยังไงก่อนละ10 บาทก่อน
อืม
น้ำจิ้มยังเด็ดเหมือนเดิมเป้า
อืมดูกุ้งเต็มเต็ม
คือมันกินได้ยังไงอ้อมกินหมด3ตัวนี้คารวะเลยว่ะ
เอาหมดจริง
เฮ้ยมันเยอะมากนะ
หนูซื้อกินวันละ5 ชิ้นไม่อร่อยมากเลยค่ะน้ำจิ้มที่เด็ดมากเลยค่ะ
น้ำจิ้มยังเด็ดเหมือนเดิม
เหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงกุ้งก็ยังตัวใหญ่
ระวังนะไม่เปลี่ยนแปลงระวังนะแปรงมันเก่าแล้วนะ มันจะแปรงไม่สะอาดเด้อ
ไปกินข้างในว่ะ
<laughs> เฮ้ย อะไรเนี่ย
เขายังไม่อบเลยอ่ะ
พิซซ่า
อบให้อยู่ค่ะ รอสักครู่นะคะ
พิซซ่าอันนี้เป็นพิซซ่าที่แบบว่าเป็นแป้งสำเร็จแล้วก็มาเติมหน้าเติมอะไรใช้มอสซาเรลล่าแท้เด้อสาวขายกี่บาทนะจ๊ะ
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ขายกี่บาทนะจ๊ะ
15 บาทค่ะ
เลย
15 บาท
เครื่องหน้าชีสยืด
15 บาท
แล้วเขานั่งทำแบบพิถีพิถันนะจ๊ะ
ได้วันละกี่ตัวจ๊ะ
เมื่อวานได้ประมาณเกือบ400
แล้ววันนี้ล่ะจ๊ะ
โอ้
วันนี้ก็น่าจะใกล้ๆเคียงอะแต่วันนี้มีไซส์ใหญ่ไซส์
อ๋อมีไซส์ใหญ่คือไซส์ใหญ่ก็ออกดี
วันนี้
ไซส์ใหญ่ถูกมากนะ
โอ
60 บาท
้ เฮ้ย
ใหญ่เลย
ไซส์ใหญ่60เองเหรอ
ใช่
ปะโท วิดีนะ
เดี๋ยวให้พี่ตุ๊ก กับน้อง
ได้พี่ไม่เป็นไรจ้า
เนี่ยค่ะทำเอาไว้รอแล้วค่ะ
อ๋อเขาทำมาให้เราทำ
อันนี้ double cheese ค่ะ
double cheese 15 บาทก่อนค่าวินมอไซค์ไปตลาดยิ่งเจริญยังไม่ได้เลย15 บาทเลยนี่ double cheese นะมึง
อืม
อุ้ย ค่าวินมอไซค์ยังไม่ได้เลยขอโทษจ้ะ55
แม่อันนี้ต้องเป็นแม่แล้วล่ะ
บาทลูกค้าชีสแท้โมซาเรลล่ายืดชะ
แม่เอาละ
อุ้ย15 บาทอร่อยออริกาโน่ด้วย
อุ้ย ยังไง
ออริกาโน่ด้วยนะคะ
เขาพิถีพิถันจังอุ้ยน่ารัก
พิถีพิถันจังเลยน่ารักอ่ะ
เอาแม่เอา
ค่ะร้อนๆเลยค่ะ
อุ้ยร้อนๆ แล้วก็ยังไงนะคะ15 บาท
15 บาทจ้ะโอ้ยมีซอสโรยให้ด้วยค่ะ
15 บาทจ้ะ ป้าเอาคุณพี่บีบได้เลยจ้ะอย่างดีทุกอย่างตะมุตะมิหนูอยากให้พี่ขายได้สักวันละ1,000
คุณเนอะ
ชิ้นพี่อบไหวบ้าวันละ1,000 ชิ้นอบไหวไหม
ได้ค่ะ เพราะว่าลูกค้าติดลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำเยอะ
ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำแล้ว
ใช่วันนี้คุณแม่มาซื้อให้ลูกซื้อไปตุนใส่ตู้เย็นเลยเขาออกมาเวฟทานตอนเช้าได้เป็นอาหารเช้า
โอ้
ใช่
เป็นอาหารเช้า
ได้
ลูกค้ามาตั้งแต่ 7 โมงไม่เจอไม่กลับมาอีกบอกว่ามาตั้งแต่7
ได้
โมงแล้วมาหา
โอ้ สุดยอดเลยอ่ะอันนี้น่ากินจริงเอา
แม่ถัดค่ะ
อีท เดี๋ยวมันยังร้อนอยู่อีทไม่ได้เดี๋ยวมันจะลวกปากมันยังร้อนมันร้อนเด้อเป็นห่วงสวัสดิภาพเด้อ
ได้อยู่นะ แม่ฝากถืออันนี้เอา
นะมันกินไม่หมดแหมนะมันกินไม่หมดแหมนะ เป็นไงล่ะ
อือหือ
ยืด ยืดยืดนี่คือไม่ได้
แม่ดูรสชาติชีส
อือหือ
โหยอ้อมเอ้ย
อืม
เป็นไงร้านนี้
ผ่านค่ะ
อร่อยมาก
อร่อยมากฟินมากมันเที่ยว
ตอนแรกฉันว่าฉันจะขายพิซซ่าตอนนี้ฉันยกกิจการให้เขาแล้วจะไม่ขายแล้วจ้ะ
ไม่เอาเลยค่ะ
โอ้พี่ขายไปเลยจ้าพิซซ่าไปร้านต่อไปไก่ต้มน้ำปลามาแล้วจ้า
ไก่ต้มน้ำปลาแม่กิน
ไก่ต้มน้ำปลามาแล้วจ้า
เอาไว้รอให้ชิมด้วยมาค่ะ
ไม่ได้
ไก่ต้มน้ำปลาเป็นไงนะ
ลองชิมนะคะ
เอาพี่ไม้ถ่ายด้วยถ่าย
พี่รู้ไหมที่พี่ได้ขายไก่ต้มน้ำปลาเพราะใครคุณอ้อม
ฉัน
ไปรีวิวบอกแม่ต้องเอามันเด็ด
เอาแต่ว่า
อร่อยมาก
แล้วตอนนี้รู้ไหมเกิดอะไรขึ้นมี
ค่ะ
พี่ๆอยู่ละแวกเนี้ยละแวกบ้านเราอ่ะเขารับหิ้วเขาเอาไปโพสต์ในเพจในกลุ่มสายใหม่
เรื่องจริง
จริงเหรอ
อะไรเงี้ย
ค่ะ
จริงเหรอ
ใช่แล้วเขามา
จริงเหรอ
วันนี้ก็หิ้วไป50
หิ้ว
กล่องค่ะ
ป้า
จ้า
ตอนนี้คือมีคนมารับหิ้วไก่ต้มน้ำปลา
ใช
ค่
แล้ว
่
ะตอนนี้นะคะใช้ราดน้ำเปล่านี่นะคะในการทานนะคะ
โอ้โหซอสน้ำปลา ซอสน้ำปลาแล้วก็
แล้วก็น้ำจิ้มรสเด็ด
น้ำจิ้มเขารสเด็ดจริง
รอ
ฉันกินกับข้าวแล้วคือแบบโอ้
แล้วก็เหมือนกับทุกวันด้วยนะคะ
ผ่าน
แล้ว
ทำสดใหม่ทุกวันทำให้รับประกันค่ะ
เออแต่สูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาเด็ด
แต่คือเขามารับหิ้วกันแล้วเหรอ
มาไกลนะคะนี่ค่ะ
มีรับหิ้วแล้วค่ะ
จริงๆไปรับหิ้วไปขาย30 40อันนี้สบายสบาย
เขาไปขายกัน 3 5 3 กล่องร้อยก็ได้เยอะๆแล้วมา 20ได้ก็ไปตั้ง
ใช่ สาม ใช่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 
อุ้ยขออันนี้คำโตๆ
15 บาท
ใช่
เลย
ค่ะ
คุณแม่ขายกับหนูอ่ะคุณแม่เป็นยังไงพลิกชีวิตไหม
ดีขึ้นมากเลยค่ะชอบ
คุณแม่ขายดีไหมขายที่นี่
ขายดีค่ะขายดีขึ้นเรื่อยๆจาก250กล่องตอนนี้400 500กล่องขึ้นไปแล้ว
วันละ 500 กล่องไก่ต้มน้ำปลา
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะวันละ500กล่องขึ้นไป
ให้คุณแม่รักษามาตรฐานแบบนี้แล้วก็ขายกับหนูตลอดไป
ได้ค่ะ ใช่ค่ะไกลก็ยังมาเนี่ยค่ะ
คุณแม่เนาะ ไก่ก็มา
แม่มาจากไหนคะ
ธัญญาของหลวงอะค่ะหมู่หก
อ๋อไม่ไกลเท่าไหร่ไม่ไกลเท่าไหร่
หมู่หกมาจากหมู่หก
ขายได้วันละ500 กล่องคุณแม่ดีใจไหมขายได้วัน 400-500 กล่องอ่ะ
500 กล่อง ดีใจค่ะที่ให้โอกาสเข้ามาขายก็ดีใจแล้วค่ะชอบมากชอบ
แม่ล่ะ
แม่แบบ
มาก
ว้า
แม่ต้องให้ไก่หนูตัวหนึ่ง
ก็ตามเพจมาตลอดถึงมา
แต่คุณแม่ไก่ต้มน้ำปลาเขาเด็ดจริงมารับหิ้วไปขาย35สบายสบายอ่ะ เป็นไง
หืม
จิ้มเหมือนเดิมตั้งแต่วันแรก
อืม เนาะเริ่ม
แต่น้ำจิ้มเขาเด็ดจริงเนาะ
แล้วไก่นี่ไม่มีการตบสับเป็นชิ้นเลย
โอ้
คือ 20 บาทคุ้มคุ้ม
ไม่แบ่ง
คุ้มจริงเกินคุ้ม
คือแม่ค้าเอาไปขายต่อได้แล้วอ่ะเดี๋ยวนะ
ใช่ใช่เอาลูกค้าเรียนเชิญจากคุณแม่ไก่ต้มน้ำปลาไปอ่ะ20
หิวหิวกันนี่แหละเดินอ่ะมีร้านไหนอีกคะ
นี่ ลูกชิ้นอาบกะทิไม่ซื้อได้จังใด
ว้าย
คุณพี่วันนี้เป็นยังไงบ้างจ๊ะร้านลูกชิ้นอาบกะทิ
วันนี้ ขายดีมากครับ เหลือแค่นี้แล้วครับ
ขายดีมากนะคะ
ใช
ลูก่ชิ้นอาบกะทินะคะ เป็นลูกชิ้นหมูกับลูกชิ้นเอ็นเหลือเท่านี้แล้ว
ปั้น ปั้นชั้นสุดท้ายคือแค่นี้แล้ว แล้วก็แค่นี้ก็หมดแล้วครับ
โอ้ยลูกค้าขายดีมากหนูก็ดีใจ
เดี๋ยวต้องเปลี่ยนชื่อร้านเป็นลูกชิ้นปั้นสดเงินล้านแล้วแหละ
เออลูกชิ้นปั้นสดอาบกะทิแล้วก็ย่างใหม่
นี่
ๆ แล้วก็น้ำจิ้มภูเขาไฟ ย่างใหม่ๆ น้ำจิ้มภูเขาไฟ อันเนี้ยอร่อยมาก คุณพ่อสวัสดีจ้า เป็นไง เอาอีกเหรอ
หนูไม่เชื่อหรอกหนูไม่เชื่อหรอกหนูต้องยิ้ม
เอาต้องชิมคุณแม่เรียนเชิญจ้า
นี่นายนี่แม่เขามีแตงฟ้าให้ด้วยนะ
มีแตงฟ้าด้วยเหรอ
แตงฟ้าก็จุ่มอย่างนี้เลยค่ะ
ปากพองเปล่า
อืม
แต่ว่าลูกชิ้นเขาดีอร่อยจริง
เนี่ย อืม
เป็นไงตะลุยตลาดแตก หิวเมื่อไหร่ก็มาทำรีวิวเมื่อนั้น เมื่อไหร่ที่เราหิวเราก็
เนี่ยให้เราหิวแล้วก็ถือกล้องมา
ถือกล้องมาถ่ายไม่ถ่ายไม่รู้ แต่ว่าถือกล้องไว้แล้วก็เดินชิม
แซ่บ
แซ่บเบ้า
คุณพี่อร่อยมากแป้งน้อยมาก
โอ้แป้งน้อย
แบบครึ่งกิโลด้วยแต่ว่าตอนนี้ที่วางมาวางที่ปั้นแล้ว
อ๋อ
ก็เลยเอาลงมาข้างล่างก่อน
เขาปั้นตั้งแต่ทั้งวันนั้นน่ะ
หรอหรอว่า
อ้าว
อันนี้สี่รอบ
อืม
สี่รอบ อยากให้พ่อค้าแม่ค้าที่มาอยู่ศูนย์อาหารพี่ตุ๊กเลสตะลองอะขายดีนะคะ
อืม อืม
เราอะทำโปรโมทให้เราก็อยากจะให้พ่อค้าแม่ค้าขายดี
เนาะ
ก็จะคัดสรรสินค้าคุณภาพมา อร่อยเบ้า
อืมกินหมดไม้เลยเนี่ย
โอ้อันนี้อร่อยจริงอันนี้อร่อยจริง
อร่อยแม่แป้งน้อยมาก
ใช่
คือ
ใช่
ดี
ไปร้านต่อไปเอามาร้านต่อไปร้านนี้นะคะ เป็นไส้อั่ว คุณแม่ได้มิจ๊ะไส้อั่วคุณแม่ไปได้บ่ไปได้อยู่ใช่ไหมจ๊ะมีไส้อั่วหมูกับไส้อั่วไก่นะคะ คุณแม่มาจากจังหวัดอะไรนะจ๊ะไส้อั่ว
จังหวัดพะเยาเจ้า
เอาพะเยาเจ้า
พะเยาเจ้า หมูครึ่งกิโลอยู่ที่160บาทเจ้าไส้อั่วไก่ครึ่งกิโลอยู่ที่100บาทเจ้าเป็นราคาส่งเจ้า
มีราคาส่งด้วยนะคะ
เจ้า
ลูกค้าก็มาชิมได้นะไส้อั่วอันนี้รับประกันเลยว่าอร่อยมากๆ ที่ร้านอ่ะ เราชิมกันแล้วแบบอร่อย confirm เลยมีไส้อั่วหมูไส้อั่วไก่ เป็นกล่องแบบนี้นะคะ ในราคากล่องละ 40 บาทกับ50 บาท แล้วก็นี่เลยจ้ะ เป็นหมูกับไก่แบบนี้นะคะ ลูกค้ามีให้ชิมด้วยอู้อันนี้น่ากินมากอ่ะ สามารถที่จะมารับหิ้วไปขายต่อได้ใช่ไหมคะ
ได้เลยค่ะรับไปขายต่อได้เลยนะคะมีราคาส่งนะคะ
มีราคาส่งด้วย
มีเพจเป็น Facebook นะคะปิ้งย่างคุณยายอะค่ะติดต่อได้เลยค่ะ
ติดต่อได้นะคะ Facebook ปิ้งย่างคุณยาย เป็นไส้อั่วที่อร่อยมาก ๆ เลยค่ะ เจ้าเนี้ยเป็นไส้อั่วเจ้าพะเยา confirm เลยว่าอร่อยลูกค้า เรียนเชิญได้เลยนะ ที่พี่ตุ๊กเลสลองนะคะ เอาไปเจ้าต่อไป คุณพี่เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
วันนี้ก็ขายดีค่ะ
วันนี้ขายดีไหมจ๊ะ
ขายดีค่ะ เมื่อวานก็ขายดี เมื่อวานกลับเร็ว ยังไม่บ่ายสองก็กลับแล้ว
โอ้เมื่อวาน พี่อันนี้เพิ่งจะบ่ายโมงเองนะ แล้วพี่มีแป้งอีกเยอะไหม
ใช่ มีค่ะ มี
มีอยู่ใช่ไหมจ๊ะแล้วแป้งพี่อะมันอยู่ได้นานแค่ไหน
อยู่ค่ะ โอ้แป้งเนี่ย ก็คือถ้าซื้อไปแล้วยังไม่ได้ทานใช่ไหมคะ
จ้ะ
ข้ามอีกวันหนึ่งอ่ะ ก็หรือแช่เย็นไว้ออกมาแป้งเขายังนิ่มอยู่นะ
แป้งก็ยังนุ่มอยู่
ใช่ แล้วก็
แช่เย็นเอาออกมาเวฟได้
ใช่ค่ะ ยิ่งเวฟยิ่งอร่อยเลยค่ะ รสชาติเหมือนเดิม จริง
ยิ่งอร่อย
แป้งเขานุ่มมาก เนี่ยแล้วก็ไส้แบบว่าจัดเต็มจัดเต็มจริงๆค่ะ
ไส้คือแบบทะลักจริงๆ อันนี้เป็นวัฟเฟิลไส้ทะลักมีทั้งไส้หวานมีไส้เค็มชิ้นละ15 บาท แม่15 บาทคือหนูบอกนะหนูกินไม่หมดนะเป็นหนูอะมีแต่มีไส้หวานไส้เค็มเนี่ย15 บาท ไส้ทะลักแบบนี้เลยลูกค้ามาอุดหนุนแม่ค้าได้นะคะ15 บาทถูกมากแม่ถูกมากแม่
เขาอยู่ฝั่งนี้เราต้องใส่หมวกกัน
เหรอ
จ้า
ไปเอาหมวกให้ใส่หน่อยลูก
เขาอยู่ฝั่งนี้เขาต้องใส่หมวกกันค่ะ
เอาขายน้ำส้มหน่อยจ้ะ
น้ำส้มหน่อยค่ะคุณพี่
แม่ขาน้ำส้มเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
วันนี้เหลือแค่นี้แล้วค่ะ
พอได้เด้อสาว เอามาเท่าไหร่
พันอันเนี้ยพันกว่าขวดแล้วค่ะ
พันกว่าขวด
จะหมดแล้วค่ะ เหลือแค่นี้ค่ะ
แล้วขวดใหญ่เอามาเท่าไหร่
อันนี้เอามา200ขวดก็จะหมดแล้วค่ะเหลือประมาณ50กว่าขวด จะหมดแล้ว
แม่มันบ่ายโมงนะแม่
วันนี้เต็มถังหมดเลยนะคะพี่ตุ๊กล้นด้วย
ได้จ้ะออเดอร์ลูกค้ามารอรับอีก300ขวดจ้ะ
โอ
วันนี้คือมาล้นถังนะจ๊ะสองถังใหญ่ๆอะจ๊ะ
้ ขายดีมากแม่น้ำส้ม
จริง
เอาฝากร้านน้ำส้มหน่อยนะจ๊ะ
จ้า ท่านไหนนะคะ อยากซื้อน้ำส้มนะคะ อร่อยราคาไม่แพงนะคะ ต้องมาที่ร้านพี่ตุ๊กเลสลองเท่านั้นนะคะ ที่อื่นไม่ได้ราคานี้นะจ๊ะ อย่างขวดลิตรอะค่ะ ขวดละ 50 บาท 10 ขวด 400 หาไปซื้อที่ไหน แล้วก็ตัวเนี้ยค่ะ 15 บาท 7 ขวด100พ่อค้าแม่ค้าที่รับหิ้วนะคะ 50 ขวดให้ขวด 13 บาทเลยจ้ะ ติดต่อได้นะคะ ที่พี่ตุ๊กเลสลองค่ะ
หนูว่าชอบพี่เขาอย่างหนึ่งพี่เขาบอกว่าพี่เขาอยากจะทำน้ำส้มที่ดีออกมาให้ลูกค้าได้กินในราคาประหยัดและพี่เขากำไรขวดละหลักบาท
หลักบาทจริง ๆ ค่ะ หลักตัว1บาทอะไรเงี้ย บาท2บาทอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ได้เอากำไรเยอะ คืออยากให้คนที่ซื้อไปได้ทานของที่ดี ราคาไม่แพง พ่อค้าแม่ค้าที่รับไปเนี่ย สามารถต่อแบบได้กำไรเยอะๆอะค่ะ เขาจะได้มีกำลังใจนะคะ
ฝากร้านน้ำส้มด้วยร้านน้ำส้มเป็นร้านน้ำส้มที่บอกเลยว่ารสชาติอร่อยใครมากี่คนก็บอกว่าอร่อยในไลฟ์หนูมีแต่ลูกค้าบอกน้ำส้มอร่อย
จ้าขอบคุณมากเลย
หนู ไลฟ์ขายของลูกค้าบอกน้ำส้มอร่อยลูกค้ามีแต่บอกว่าน้ำส้มอร่อยน้ำส้มอร่อย
ค่ะ
นะคะมาได้เลยน้ำส้มเจ้านี้มาซื้อที่พี่ตุ๊กเรสลองได้เลยนะคะไปค่ะตัวต่อไปนี่เราจะมีลอดช่องอันนี้ด้วยลอดช่องอร่อยมากลอดช่องเป็นลอดช่องสยามนะคะเอามาเปิดตลาดให้ลูกค้าในราคา35 บาทมันก็จะมีน้ำกะทิมีลอดช่องเป็นงานโอท็อป5ดาวมีอย.ลูกค้าขาแล้วก็ตัวนี้รับประกันเลยว่าอร่อยมีโรงงานเขาได้มาตรฐาน HACCP GMP อย.อันนี้บอกลูกค้าว่าอร่อยจริงๆนะแล้วก็มีตัวนี้ด้วยเฉาก๊วยสยามคุณแม่โรงงานเดียวกันนะคะมีอย.มี HACCP มาตรฐานอาหารนะคะแล้วก็เป็นเฉาก๊วยที่มีฮาลาลด้วยราคา3อันร้อยอ่ะ3กระปุกร้อยนะคะไปตัวต่อไปน้ำพริกป้าติ๋วนี่จะหมดแล้วนะ แล้วก็เรามีตัวนี้เลยครีมฮอนข้างนอกขายเท่าไหร่ไม่รู้วันนี้ครีมฮอนราคา18 บาทครีมฮอนขายดีไหมจ๊ะวันนี้
ขายดีค่ะ
วันนี้ครีมฮอนขายดีมากมีครีมฮอนมา100 ลัง เติมทั้งวันเลยเหรอโอ้ครีมฮอนขายดีอะราคา18 บาทอันนี้คือไม่ได้เอากำไรลูกค้าเยอะเลยลูกค้าเอาไปขายต่อรับหิ้วเรียนเชิญนะครีมฮอน18 บาทตัวต่อไปนะคะมาร้านพี่ตุ๊กไม่กินไม่ได้น้ำลำไยนะคะอันนี้เป็นน้ำลำไยแก้วโอ่งนู่นน้ำลำไยหนูน้องมาตักอยู่แก้วโอ่ง20 บาทน้ำลำไยน้ำลำไยแก้วโอ่ง20 บาทลูกค้าให้เนื้อลำไยจุกๆนะคะรสชาติมีความหวานไม่หวานมากไม่จืดไม่จืดจนเกินไปไม่หวานมากแล้วก็ให้เนื้อลำไยลูกค้าจุกๆแม่ใครมาก็ได้เนื้อเยอะแบบนี้นะคะใครมาก็ให้เนื้อเยอะแบบนี้เพราะลำไยเราสั่งเข้ามาครั้งละเยอะราคาเนี่ยโอ่งละ20ลูกค้ามารับประทานได้เลยอันนี้ก็คือ20เหมือนกัน ชาเย็นชาเย็นวันนี้น้องบอกว่าต้มหลายหม้อมากแล้วชาเย็นก็20 บาทนะคะกาแฟเย็นก็20 บาทลูกค้ากาแฟเย็นคือนี่คือเข้มข้นมากนะคะกาแฟเย็น20 บาทแล้วก็ตัวนี้เป็นน้ำพุทราคุณแม่อยากให้ลูกค้าได้กินน้ำพุทราน่ะเปรี้ยวอมหวานต้องน้ำพุทรานะคะอันนี้บอกลูกค้าเลยว่าช่วยเรื่องระบบขับถ่ายได้ดีมากๆแก้วละ20 บาทลูกค้าขาแล้วก็เค้กหน้านิ่มลูกค้าเค้กหน้านิ่มเราก็มีนะคะตอนนี้เค้กหน้านิ่มเรามีของร้านสุดติ่งกระดิ่งแมวในราคา1ชิ้น10 บาทพาลูกค้ามาดูเค้กหน้านิ่มกันเค้กหน้านิ่มสุดติ่งกระดิ่งแมวลูกค้ามารับได้เลยในราคา10 บาทมีหลากหลายหน้ามากๆวันนี้เค้กหน้านิ่มจะหมดแล้วเหรอ
จะหมดแล้วค่ะ
เค้กหน้านิ่มมาทุกวันเลยนะวันนี้จะหมดแล้วนะเค้กหน้านิ่มนะ
ค่ะ
ลูกค้าเค้กหน้านิ่มสุดติ่งกระดิ่งแมวคุณพ่อเลือกได้เลยนะจ๊ะ ในราคา10 บาทอันนี้เป็นยังไงจ๊ะ
โฆษณา
เป็นยังไงนะพ่อ
วันนี้นั่งเฝ้าบูธเอาของจากในร้านพี่ตุ๊กขายส่งมาลงหนึ่งบูธค่ะ ก็มาซื้อได้นะคะลำไยอบแห้งนะคะ ใครทานน้ำลำไยแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยอร่อยจังเลยกลับบ้านไปอยากทำบ้างนะคะ ตรงนี้มีขายด้วยนะคะ
เอาทุกอย่างเลยเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
เกาะกระแสเข้าทุกอันเลยเนาะ
หิวแสงเป็นคนหิวแสงจ้า
เอาโรตีเนยกรอบหมดแล้วไปเอามาเติมหน่อย
โรตีเนยกรอบหมดนะคะ เดี๋ยวกำลังไปเอามาค่ะ วันนี้ขายดีมากค่ะ มีรส original ของโรตีชาลีเนยกรอบอะค่ะ
รอ
ขายดีมาก เดี๋ยวจะเข้าไปเอาออกมาขายอีกนะคะ
เขาก็อุตส่าห์หอบมาขายตรงนี้ด้วยเนาะ รอ ตรงนั้นแล้วนะ
นะ เอาทุกแสง
ลูกค้าไปตัวต่อไปไปคุณแม่เดี๋ยวพาไปเยี่ยมพ่อไก่หน่อยวันนี้พ่อไก่เป็นยังไงบ้างพ่อไก่เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
วันนี้ทะลุเป้านะครับผม
อาลูกเป้าได้เท่าไหร่จ๊ะวันนี้
ตอนนี้26แล้วครับ
26แล้วเมื่อวานก็น้องก็ย่าง20กว่าแพ็ค
23ครับวันนี้
วันนี้ 26แล้ววันนี้น่า
วันนี้3
จะจบที่30
ใช่ครับวันนี้น่าจะจบที่30
30แพ็คนี่ถือว่าขายดีไหมคะ
ขายดีมากเลยครับผม
เหรอคะ
ครับผม
ปกติถ้าพ่อไก่ไปขายเองพ่อไก่ขายได้วัน
ก็ประมาณ15
15วันนี้ขายได้30 แพ็ค
ครับผม ครับก็เท่าตัวครับผม
เท่าตัวนะคะหนูว่าดีใจมากที่พ่อไก่อยากมาแบบว่าให้การสนับสนุนแล้วก็มาขายกับหนูว่าหนูดีใจมากๆเลย
ครับผม ครับ ครับ ครับผม
เพราะว่าไส้กรอกแม่ไก่เป็นไส้กรอกในดวงใจของเราอยู่แล้ว เป็นไส้กรอกในดวงใจของพนักงานร้านพี่ตุ๊กอยู่แล้ว
ครับ
น้องมันก็รู้ว่าตุ๊กอะแบบชอบไส้กรอกแม่ไก่
ครับ
ชอบแบบชอบตั้งแต่แนวคิดตั้งแต่การแบบทำธุรกิจ แล้วก็ผลิตภัณฑ์เขาดีมาก
ครับ
อร่อยมาก
ครับ
ใครจะซื้อไส้กรอกแม่ไก่แบบย่างหรือไม่ย่างก็มาที่นี่ได้
เป็นแพ็คก็มี มาหาพี่ตุ๊กได้นะครับผม
ได้ค่ะมาที่นี่ได้เลย
มีทางพี่ ครับ
เดี๋ยวเราจะทำการยึดกิจการแล้วนะคะ
ใช่ครับ
อีกไม่นานนี้พ่อไก่ก็ไม่ได้มาแล้ว จะเป็นพนักงานเรา
มาครับมา เป็น PR หรือมา
มาเป็น PR
ใช่มาช่วยสนับสนุน
เดี๋ยวเราจะให้ผู้สาวเรายึดกิจการมาย่างไส้กรอกแล้วเพราะว่าขายดีเกิน
ใช่ครับผมยินดีครับยินดีครับ
ขายดีมากขายดีมาก
ยินดีส่งมอบครับผม
ขายดีจริงๆแล้วไส้กรอกอะย่างง่าย
ครับผม
ใครแบบไหนแบบไหนใครยังไงก็ย่างได้เนาะพ่อไก่เนาะ
ใช่ครับ
ไม่ต้องมีความรู้ความอะไรเนี่ยพริกๆอะ
ไม่ ครับ
ย่างได้
จับจับหยิบหยิบในแค่นี้นะฮะ
จับจับพลิกพลิกย่างได้
ครับผม ยังได้ง่ายๆครับผม
ใช่ย่างง่ายแล้วกำไรงามกูกำไรเยอะนะ
ก็ขาย20นี่ก็ถือว่า ได้กำไรพอสมควรแต่ว่าข้างนอกขาย25นะครับ
ได้กำไร จ้า ถ้าข้างนอกอ่ะคือ25
ซีมา
บาทอันนี้เรา20
ครับผม
บาท
ครับ
ขายแค่20พอศูนย์อาหารพี่ตุ๊กขาย20นะ ถ้าข้างนอกคือขาย25นะ
ใช่ ใช่ครับ
แม่นะ
บนห้าง30ครับ
บนห้าง30นะคะ
ครับผมไม้นี้เลยครับผม30ครับ
รอ30ก็ขายดีอยู่ใช่ไหม
ครับผมขายได้ครับ
เวลาไปขายงานอีเวนต์ก็คือ 30 40
ใช่ครับ ครับผม
โอ้ลูกค้าอร่อย
ครับ
รับประกันเลยมากินได้ไส้กรอกพ่อไก่แม่ไก่ย่างร้อนๆที่พี่ตุ๊กเลสลองนะจ๊ะ
ครับ
ลูกค้าแล้วก็พ่อไก่ขอบพระคุณมาก
ครับผม
ขอบพระคุณมาก ไปตัวต่อไปราดหน้าหมี่ฮกเกี้ยนจะเลิกกิจการแล้วเด้อแม่รีบมาซื้อเด้อแม่จะเลิกกิจการแล้วเด้อจะให้น้องไปย่างไส้กรอกเด้อน่าจะกำไรไส้กรอกน่าจะเยอะกว่าขายราดหน้าเอาสังคมเดี๋ยวจะไปย่างไส้กรอกแล้วเด้อข้าวแกงเป็นไงบ้างจ๊ะ พี่ต้องทำมาให้มันเยอะกว่านี้อ๋ออันนี้เป็นข้าวหน้าไก่ ข้าวแกงก็มีนะคะ ไว้บริการลูกค้านะคะ อ่ะไปตัวต่อไป ร้านนี้เป็นร้านส้มตำมาตำให้กินฟรี ส้มตำป้าพะเยา
ป้าพะเยาค่ะน้ำปลาร้าป้าพะเยาค่ะ
น้ำปลาร้าป้าพะเยามาตำให้กินฟรีนะคะ ลูกค้าอยากจะลองชิมส้มตำน้ำปลาร้าป้าพะเยาลูกค้าก็มาได้เลยนะคะ ที่นี่มีบริการให้ลูกค้ารับประทานส้มตำนะจ๊ะคุณแม่นะคะ ไปค่ะเจ้าต่อไปคุณแม่เป็นยังไงบ้างจ๊ะยำแหนมคุณแม่หมดแล้วจ๊ะ
ค่ะ จ้าขายดีค่ะ
ขายดีลูกค้าตอบรับ
ค่ะ จ้าตอบรับจ้ะ
ดีใจกับคุณแม่ด้วย
ค่ะค่ะค่ะทุกอย่างคือเราทำเองให้ปลอดภัยค่ะค่ะ
โอเคคุณแม่ทำเองให้ปลอดภัย
ขิงเคิงก็หั่นไปค่ะ
โอเคขิงทำเองอะไรทำเองไม่ซื้อของตลาดแค่พอมารีนมาเนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะ มะนาวก็ซื้อมาแม่ก็ล้างทุกอย่าง
ปลาล้างทุกอย่างโอเคจ้ะ
เราต้องสนใจลูกค้าเนาะจ้ะ
จ้ะ
ก็ <laughs> หมดไปแล้ว <laughs> หมด
คุณแม่ขายออก
ค่ะต้องขอโทษ ขอโทษนะคะ <laughs> หมดไป
ได้จ้ะคุณแม่อ่ะ
เอามา 50กว่าก้อนลูกขายแค่ 30 บาทเองเราช่วยเหลือกันไปขายค่ะ
อ๋อ เออ ใช่คุณแม่
เหลือนิดเหลือหน่อยไม่เป็นไรเนาะลูก
ที่นี่ค่าที่ไม่แพงไม่เป็นไรค่ะได้
ค่ะยินดีเนี่ยขายฟรีป้ายินดีช่วยเหลือนะเนี่ยช่วยค่าน้ำค่าไฟนะแล้วแต่คุณตุ๊กจะบอก
ได้จ้ะได้จ้ะคุณแม่ก็ขายหมดแล้ว
ค่ะ
เป็นไงจ้าหมูสะเต๊ะวันนี้มากี่ไม้จ๊ะ
เข้าเมื่อวานเลยค่ะ
พันไม้
ใช่
พันไม้เหลือเท่านี้เออพี่จัดโปรแบบนี้พี่ก็ไปได้หนูก็ไปได้นะพี่เนาะก็ขายวันละพันไม้พี่อยู่ได้ไหม
ค่ะ ใช่ ค่ะ ได้ค่ะ
เนาะ
อยู่ได้ค่ะ
พี่เอาคนมาเยอะจังเลย
ก็ช่วยกัน <chuckles> ก็ช่วยกันนะคะ
อ๋อ
พี่น้องกันไม่เป็นไร
อ๋อพี่น้องกัน
จ้ามาช่วยกันเป็น
คือหมูสะเต๊ะก็พี่จะมาทุกวันคือพี่จะมาทุกวัน
เหมือนเป็นธุรกิจครอบครัว ก็ถ้าคุณตุ๊กให้มาก็
หนูอะมาได้หมูสะเต๊ะหนูไม่มีปัญหาเลย
ค่ะ
พี่มาทุกวันนะขอบคุณมาก
ขอบคุณมากเลยคุณตุ๊กขอบคุณ
พี่ขอบคุณมาก วันนี้มีเจ้านี้มาขายขนมไทย
นึ่งรอบสองนะคะ
อันนี้ขนมตาลมีขนมตาลแล้วก็อันนี้เป็นอะไรจ๊ะ
ขนมต้มค่ะ
ขนมต้มขนมตาลถั่วแปบ
สาคูค่ะ
สาคูไส้หมูนะคะแล้วก็มี
สังขยา
ขนมสังขยาอันนี้อะไรจ๊ะ
ขนมด้วงค่ะ
อุ้ยมีขนมด้วงด้วยแล้วก็
ขนมฟักทองขนมมัน
มีขนมมันขนมฟักทองนะคะลอดช่อง
ช่องเผือกและช่องแตงไทยแต่ว่าช่องเผือกหมดแล้วค่ะเหลือแตง
อ๋อมีลอดช่องเผือกลอดช่องแตงไทยราคาพิเศษ20 บาททุกอย่างเลยอันนี้ก็ 20เหรอจ๊ะ
ค่ะ 20 บาทค่ะ20 บาททุกอย่างค่ะ
20 บาททุกอย่างเลยลูกค้าปกติคุณแม่ขายอยู่ที่ไหนจ๊ะ
ตลาดออเงินค่ะ
อ๋อแล้ววันนี้มาขายที่นี่เป็นไงบ้างจ๊ะ
โอเคค่ะวันนี้ลูกค้าตอบรับดีค่ะขนมตาลนึ่งมาใหม่ๆแล้วเขาหอมเขาได้กลิ่นก็ทุกคนเข้ามาซื้อค่ะเวลาเรานึ่ง
อ๋อ
ที่นี่ไม่มีที่นึ่งต้องนึ่งที่บ้านมาแล้วก็มาร้อนๆมาแพ็คตรงนี้
อ๋อ จริงๆแล้วเดี๋ยวหนูว่าเราเอามาเป็นแบบว่า เตานึ่งมาสักเตาดีไหม
นี่แต่นึ่งมาที่นี่อยู่แล้วนึ่งมาแต่ไม่ไกลไงนึ่งมา
อ๋อ ไม่ไกลโอเคได้
ขนมต้มตอนเช้าก็ต้มมาร้อนๆแล้วก็มาแพ็คที่นี่หมดเลยค่ะ
อ๋อ โอเค
ตรงนี้ทุกอย่างมาแพ็คที่นี่20 บาทนะคะ
20 บาท
ตาลแท้ๆทานแล้วไม่ติดคอนะคะเนื้อตาลเยอะถ้าตาลไปใช่หอมเลยค่ะก็มาเมื่อกี้ลูกค้ารุมเลยค่ะ
อ๋อเนื้อตาลเยอะ อ๋อ โอเคลูกค้ามาได้นะคะคุณแม่แก้วขนมไทยก็คือมีขนมหลายอย่างมากในราคาพิเศษ20
ใช่ค่ะมันหมด
บาทนะคะ
ตอนเช้าๆมีเยอะนี่เริ่มหมด
อ๋อนี่เริ่มหมดแล้วอันนี้ก็เพิ่งจะ บ่ายโมงครึ่ง นะคะของเริ่มจะหมดแล้ว
เต็มเนี่ยค่ะเต็ม
อ๋อ ใครสนใจขนมไทยก็คือมาได้เลยนะคะคุณแม่จะมาทุกวันนะคะ20 บาทเท่านั้น สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะอยากจะมาเดินช้อปปิ้งนะร้านพี่ตุ๊กเลสลองมาได้เลยวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะคะเปิดตั้งแต่6 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นลูกค้ากินข้าวเสร็จช้อปปิ้งเสร็จซื้อสินค้าแบบกินสดเสร็จตรงนี้ก็ยังสามารถซื้อร้านขายส่งได้นะคะก็คือมา2ที่เนี่ยลูกค้าก็จะมาครั้งเดียวลูกค้าจะได้เดินทั้ง2ที่เลยฟากนู้นจะเป็นแบบฟากแบบว่าห้องแอร์นะคะส่วนฟากนี้ก็จะเป็นฟากแบบว่ามีพัดลมบริการแล้วก็เดี๋ยวฟากตรงนู้นเราจะเอากระจกออกแล้วเราจะทำเป็นที่นั่งตรงนู้นเราจะทำเป็นที่นั่งให้ลูกค้าทั้งหมดเลยตรงนี้ก็จะไม่แออัดแล้วลูกค้ามาแล้วตอนนี้ถ้าไม่สะดวกต้องขออภัยด้วยจะปรับปรุงพื้นที่ให้ไวที่สุดอาทิตย์หน้าน่าจะเสร็จเราจะเอาตรงนี้ออกหมดเลยนะคะกระจกเอาออกฝ้าเอาออกติดพัดลม พร้อมให้ลูกค้า move โต๊ะไปนั่งลูกค้าจะมา 100 คนจะมีโต๊ะนั่ง 100 ที่ ตัวนี้น่าจะนั่งได้สัก100 คนเนาะตอนนี้ จะทำให้ลูกค้านั่งได้สักประมาณ 100 ท่านนะคะ ก็ฝากด้วยกับร้านพี่ตุ๊กเลสลองมาได้ทุกวันปิดวันจันทร์นะคะ วันจันทร์เราปิดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ